เอาช่วยไกลรถนะเว้ยระเบิดนะมึง
118
กระเป๋าครับกระเป๋า
กูหยอดแล้วนะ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 
118
โอ้โหเฮียโหลดอย่างช้าเลยสัตว์
เจ้าของบ้านเลยพี่ชายเจ้าของบ้าน
เฮียหยอดโคตรนาน
พี่เราไม่ได้ถึงค่อยเปิดเพลงป่ะ
พี่เฉิน
หนึ่งนาทีพี่
จะเต็มแล้วบอกเลยจะได้หยอดจะได้หยอดจะได้จุดพูด
เดี๋ยวขึ้นหลอดเดี๋ยวบอกเดี๋ยวขึ้นหลอดเดี๋ยวบอก
ใครมีซิปโป้อีกไหม เฮ้ยใครมีซิปโป้ป่ะ
ต้องใช้ด้วยเหรอ
หวาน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 เพื่อน หวานหวานเพื่อน จะเต็มแล้วจะเต็มหลอดแล้วจะเต็มหลอดแล้วจะเต็มหลอดแล้วเพื่อน
เต็มแล้วพี่
จะเต็มหลอดแล้วจะเต็มหลอดแล้วจะเต็มแล้วจะเต็มแล้วจะเต็มแล้วจุดเลยจุดเลย
เลยจุดเลย
เต็มหลอดแล้วเว้ย
Welcome to my home
กูได้บ้านแล้วเว้ย
ตีร้านใส่หูด้วยใส่หูแทน
ไหนก็อยู่ก็ครบรวมถ่ายรูป
พี่เฉินกิจกรรมแก๊งพี่เฉินกิจกรรมแก๊ง
ว่ารวมถ่ายรูปหน่อยดิ
เออได้ครับเอาป่ะ
ลงทวิตให้ครับดูไว้ยืนกันเลยเดี๋ยวถ่ายลงทวิต
ได้ครับขอบคุณครับ
รถออกบ้างรถออกดิ
ขยับรถขยับรถขยับรถ
ขยับรถแล้วเดี๋ยวถ่ายลงให้ครับ ถ่ายลงทวิตให้
ส
ภาบอกทางสภาบอกว่า ห้ามใส่ชุดที่เกี่ยวกับแก๊งเลยครับ ตอนนี้ไปใส่ลำลองเลยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ไม่ได้
พี่เฉินงั้นเราจัดกิจกรรมแก๊งไหมพี่
แล้วก็เดี๋ยวให้เขาไปเปลี่ยน
ไอสัตว์
ความร่วมมือแค่วันเดียวครับ
ไ
พี่
รับรองเปล่ารับรองตีร้านเหรอ เอาตีนกวาดให้พวกมึงดูไว้ เก่งนะรับหลังไม่ใช่วิธีที่กูใช้ให้พวกมึงดูไว้ จะเอาไปกับพวกคุณแนะนำให้พวกมึงดูไซเฮีย เจอกูนะพวกมันคลานพังงาบทวัดกันตามสภาพระดับพวกกูมันสูงชันพวกมึงแค่ทางระนาบและแน่นอนก็คือกำแพงที่ไม่มีทางจะข้ามกูทราบว่าแกก็คือศัตรูที่ไม่มีทางจะข้ามเมล็ดพันธุ์กันตอนนี้บานสะพรั่งมาเจอกับกูมึงสูญพันธุ์หรือไม่ก็อัมพาตกูดูดิ
พี่เฉิน
ตัวไหนที่มัน
จ้าจ้า
พี่เฉินเขาไม่เห็นพี่ออกมาหน่อย
ที่กูเห็นทำเป็น
โอเคเอา
คนที่แม่งดีแต่ปากทำได้อย่างพวกกูไหมงั้นทุก skill มาสกรรมทำพวกมึงสิ้นสกุลที่มึงเป็นกูใส่คำว่าพ่ายแพ้เป็นสิ่งเดียวที่กูไร้ไม่จำเป็นต้องพูดมากมีแต่หมัดที่กูใช้พวกกูยิ่งใหญ่กันมานานมึงจงจำใส่กับบ้านที่ของพวกกูคือ DOOWHITE
สภาครับเหลือ7แต้มเอาไปทำอะไรดีครับเหลือ7แต้มครับ
เยอะจัด
เหลือ7แต้มครับ ซื้ออีกหลังได้ไหม หยอดอีกหลังได้ไหม
สีขาวอ่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ตามกฎของได้หลังเดียวค่ะ
อันนี้ครับกันคืนครับกระเป๋าครับ
เอามาให้ กระเป๋า83ครับ83
อาเฉินให้กำลังใจฮานะหน่อยนะ
บอกแล้วบอกลูกไปแล้วบอกลูกไปแล้วบอกลูกไปแล้วว่าต้องเล่นยังไงบอกไปแล้ว เดี๋ยวบอกไปแล้วบอกไปแล้ว
ได้เลย
ยังมีลุ้นอยู่บอกไปแล้วบอกวิธีเล่นไปแล้ว
ได้ก่อนนะแต่คนอื่นยังเข้าไม่ได้นะ
รู้เรื่องรู้เรื่องครับรู้เรื่องรู้เรื่อง ไปเอาได้พี่คนเดียวได้คนเดียวเลยเหรอ
เลขอะไรพี่เลขอะไร
436 436ได้ลองเปิดพาวมันเข้าไปดูดิ
ดูไว้เขียนยังไงอะพี่
D W หรือว่า DOOWIHT เอ้ย WHITE DOOWHITE
พี่เลขอะไรพี่
436ครับ สภาพมึงแต่งตัวไม่น่าเป็นนายกเนาะ
อยากฟังวอยว่าเรื่องกัน
ผมเป็นพระบิดาพี่พระบิดา
อ๋อพระบิดาแน่นอนว่ะ
วอยหน่อยปะล่ะ
เอาขี้ใครมาแดกอ่ะดิพี่ขอขี้ใครมึงสักชุดด้วย มีปะ
ไอ้บ้านนี่มัน
เอาแบบ เอาเวนเลย
เดี๋ยวรบกวนให้ดูไว้ไปเปลี่ยนชุดกันก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังเล่นกันอยู่ครับ
ต้องไปเลยเหรอครับต้องไปเลยใช่ไหม
ครับ
ไปเลยครับไปเลย
เปลี่ยนชุด
เผื่อรีเมืองเข้ามาจะได้เป็นชุด
ใส่ชุดลำลองใส่ชุดลำลองได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่ไม่ใช่สูท
แต่ว่าที่ไม่เกี่ยวกับดูไว้เลยครับ
ฮัลโหลพี่
อ๋อที่ไม่เกี่ยวดูไว้เลยโอเคโอเค
ห้ามใส่ห้ามใส่
เลขอะไรนะพี่
436ครับ436
ชุดนอกดีกว่าครับที่ไม่ใช่ชุดดูไว้อะ
436
จะเล่นร้านต่อไหมหรือว่า
ก็ชุดไม่แต่มันต้องใส่ชุดอย่างอื่นอยู่แล้ว
บ้านไหนได้ปะ
ชุดอื่นเลยชุดอื่นไปเอาชุดอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ชุดฮูดเราอ่ะเขาบอกห้ามใส่ชุดที่มันมีดูไว้เลย